สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมาก็ วันนี้เราก็มีแมคโครนะครับ มาบุกที่ไร่นะครับ ของผมเองนะครับ ก็ เรามา ขุดดินนะครับ ย้ายดินจากในบ่อนะครับเอาให้ลึกเพื่อที่จะเอาน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็ ขุดเอาไปถม เพื่อที่จะ ว่าจะปลูกบ้าน เป็น หลังเล็กๆนะครับสักหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลอกบ่อนะครับ ดูนะครับ เอาแมคโครก็กำลังลอกขึ้นนะครับ ก็ ลอกบ่อเก่าไว้นะครับ
พอดีว่านี้เราก็ได้ใส่ไปอ่างเขาดูสิ พอบอกเสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ใส่
นี่ครับ
ครับโอ้ยไหนมันจะรัก
ขุดในน้ำเลยนะครับ เพราะว่าเรา ต้องการที่จะ ลอกให้บ่อลึกนะครับ ก็ ขนดินขึ้นมา หลายคันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็เริ่ม เก็บนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ก็ส่วนเรามีมะพร้าวมีกล้วยมีน้อยนาครับ มีทุกอย่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำ ฝนนะครับ แล้วก็น้ำซึมด้วยนะครับ
จากนี้ลูกค้าจากเนี่ยได้ เอาไปที่ด้วยดีใช่ แล้วก็เขาทุกวันน่ะ
แล้วก็ คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ